กำเนิดของพญาครุฑ พระนางวินตาได้รับคำทำนายว่าบุตรของนางจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ มีร่างกายใหญ่โต ปีกกว้างดังเมฆพายุ เปล่งรัศมีเรืองรองไปทั่วท้องฟ้า มีพละกำลังมหาศาลและสามารถโบยบินได้เร็วกว่าแสง เมื่อพญาครุฑกำเนิดขึ้น สรวงสวรรค์ถึงกับสั่นสะเทือน เหล่าเทพต่างพากันยำเกรง เพราะพลังพญาครุฑนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าผู้ใดจะเทียบเคียง ทว่าพญาครุฑกลับต้องพบกับความจริงที่น่าเจ็บปวด นั่นคือ มารดาของตนต้องกลายเป็นทาสของพญานาค เนื่องจากแพ้เดิมพันแก่พระนางกัทรุ พญาครุฑมิอาจทนเห็นมารดาต้องอยู่ในความตกต่ำเช่นนี้ได้ จึงตั้งปณิธานว่าไม่ว่าต้องเผชิญกับอุปสรรคเพียงใดก็จะต้องช่วยเหลือมารดาให้เป็นอิสระให้จงได้ ด้วยเหตุนี้เองพญาครุฑจึงเริ่มต้นเส้นทางแห่งการต่อสู้ และเผชิญหน้ากับพญานาคนำไปสู่มหาสงครามที่สะเทือนฟ้าสะเทือนดิน ระหว่างเจ้าครองเวหากับเจ้าครองบาดาล เรื่องราวของพญาครุฑและพญานาคจะดำเนินต่อไปอย่างไร ศึกแห่งโชคชะตา และพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่กำ